อนอัวมือสุดท้ายพี่น้อง วุ่นวายแต่ใจนะครับเนี่ย เมนูเด็ดเมนูเด็ดอนอัว ย่างแล้วบางส่วน
นี่
ไปเลย
ดู ไป มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ย่างไฟอ่อน
ปลา ปลาดุกหกตัวนะจ้า เมนูตอนเช้านี้ รอรอย่างอันนี้ ทำต่อไปทำต่อไป เมนูนี้นะจ้าหากินยากเด้อเห็ดเผาะเด้อเก็บแช่ในตู้เย็นหลายเดือนแล้ว แซ่บละเมนูนี้ เมนูที่สามเมนูเมื่อคืนนะจ๊ะ ไก่ใต้น้ำยังไม่หมดกินต่อ เมนูที่สี่ซุปหน่อไม้ อันนี้ยังไม่คนรอก่อนรอให้มันเย็น เมนูที่ห้าไก่ย่าง ไก่ย่างอะไรนะปลาแดก
อืม แดกบอง
อืมไก่ย่างปลาร้านะจ๊ะ ของแซ่บห่อกลับบ้านได้แจวด้วยจ้า เตรียมอุปกรณ์กลับบ้านให้เรียบร้อยคุณนะ พริกขั่วข้าวคั่วเรียบร้อย คุณนะ หน่อไม้เอาไปแกงหน่อไม้ส้ม คุณปลานั้นเอาไปขาย
ใครดีด้วย
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
เสบียง เสบียงที่เตรียมไปในนี่มีหน่อไม้ด้วยค่ะส่วนมากจะเป็นหน่อไม้แล้วก็เห็ดอือหือ เห็ด นอกฤดูกาลได้กินอยู่เด้อนี่ กระปูดองก็มี เพียบ ปลาดุกย่างเตาที่สองเราต้องใส่สองเตาเด้อจังสิทัน
โอ้ เชฟทำไมหน้าคุ้นๆอย่าง
เชฟหน้าคุ้นบ่
เอออยู่ทุกเตา
อยู่ทุกเตา เออเร็วๆเชฟมีอยู่สามเตาต้องคุมเตาให้ได้นะจ๊ะ
อืม นี่รอบ battle เหรอเนี่ย
ไหนเบส แม่ไปไหนนะ
อืม
ไปตัดยางเออดู นู่น หลานกับตานั่งรอกินข้าวอย่างมีความหวัง เมื่อใดสิได้กินเหรอ
จะโมงอ่ะเดี๋ยว
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแล้ว
ฮะ
เจ็ดโมงสิบสี่
เจ็ดละ โอ้
รอรอรอ เนี่ยแล้วก็ฮอดเวลากินข้าว <laughs> ตั้งแต่เช้า ก็สิได้กิน
ยังไม่ได้ตื่น
อะไรเพิ่งตื่น พร้อมกิน อันนี้ก็คือกันนี่เสื้อชมพู
ว่าแต่อ้วน บุกมากินคือเขา
โอ้ยบูมากินพุ่นนะ กับข้าว
อืม
โอ้ยเรียบร้อยอ่ะยายแสงเข้ามา
ของขัง
ของขังของขัง เอาซุ้มไก่วะ
ซุ้มไก่ไว้เด้อ
เอาซุ้มไก่
ไม่เอาเดี๋ยวรถหนี
เออ